กราบสวัสดีท่านประธานนะครับและอาจารย์นะครับกับขอขอบคุณท่านเจ้าภาพนะครับทางภูมิพลนะครับจัดงานได้อบอุ่นเหมือนเดิมนะครับขอบคุณทางอนุสาขานะครับที่ให้โอกาสได้มาเลคเชอร์ในวันนี้นะครับ ผมนายแพทย์ปรัชญา นายแพทย์มานพนะครับเป็นแพทย์ออร์โธปิดิกอยู่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับวันนี้จะมา wrap up ให้น้องๆนะครับในหัวข้อเรื่องของ rotator cuff injury กับ impingement syndrome นะครับพี่มีเวลา 13 นาทีครับอันนี้ QR code น้องสามารถถ่ายรูปไว้โหลดสไลด์ได้เลยนะครับ 13 นาที wrap up ประมาณเกือบ 60 กว่าสไลด์พี่ว่าพี่ต้อง wrap แน่ๆเดี๋ยวไปด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับพูดถึงนะครับก็จะพูดถึงเรื่อง anatomy กับ biomechanics ของ shoulder คร่าวๆนะครับพูดถึงเรื่อง rotator cuff นะครับกับ impingement นะครับแล้วก็พูดในเรื่องของแนวทางการรักษาที่น้องๆควรจะรู้ แล้วก็ข้อควรเน้นนะครับที่อาจจะมีโอกาสต้องใช้ในการสอบในอนาคตนะครับ Anatomy และ biomechanics ของ shoulder นะครับ shoulder joint เนี่ยครับลักษณะมันก็คือ ball and socket joint ที่มีขนาดใหญ่นะครับ humeral head เนี่ยค่อนข้างจะใหญ่เมื่อเทียบกับบริเวณพื้นผิวของ glenoid นะครับจะเท่ากับ 3 ต่อ 1 เลย ตรง glenoid เราถึงต้องมีพวก fibrocartilage ที่เป็น labrum เพื่อเพิ่ม deep and stability ให้กับมันนะครับ ความแข็งแรงความมั่นคงของมันเนี่ยนอกจากตัว labrum แล้วเนี่ยก็จะมีพวก bony structure นะครับ พวก glenohumeral ligament กับ joint capsule นะครับ น้องๆต้องรู้จัก superior glenohumeral ligament middle glenohumeral ligament แล้วก็ inferior glenohumeral ligament นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว static stabilizer นะครับ คอยกันไม่ให้หัวมี inferior subluxation ป้องกัน anterior posterior force นะครับ โดยเฉพาะ anterior inferior glenohumeral ligament เนี่ยจะมีทั้ง anterior และ posterior band นะครับ เวลาน้องกางแขน internal rotation external rotation ตัวนี้จะคอยป้องกันให้หัวมันอยู่ stable นะครับ ลักษณะคล้ายๆกับ hammock หรือเปลญวนนะครับ Rotator cuff นะครับพระเอกของเราในวันนี้นะครับ ประกอบด้วย 4 มัด พี่จะพูดคำว่าหน้าบนหลังนะฮะ หน้าคือ subscap บนคือ supra หลังคือ infra กับ teres minor นะฮะ supra infra เลี้ยงด้วย suprascapular nerve นะครับ teres minor เลี้ยงด้วย axillary nerve subscapularis muscle เลี้ยงด้วย subscapular nerve นะครับ อันนี้ออกสอบนะครับ เคยออกนะฮะ Coracoacromial arch นะครับ เป็นหลังคาของ glenohumeral joint นะครับ อันนี้มีความสำคัญนะครับ โดยเฉพาะ CA ligament นะครับ ตัวนี้จะมีหน้าที่คอยป้องกันไม่ให้หัวเนี่ย superior escape ไป เพราะฉะนั้นเวลาทำหัตถการอะไรเกี่ยวกับบริเวณรอบๆข้อไหล่เนี่ยต้องระวัง CA ligament ให้ดีนะครับ จะไปตัดมันออกนะครับ ไม่งั้นหัวมันจะทิ่มออกมาอย่างรูปเลยนะครับ Rotator cuff นะครับ นอกจากมันช่วยในเรื่องของ initiate abduction แขน internal rotation external rotation แล้วเนี่ยหน้าที่อีกอย่างหนึ่งสำคัญเลยคือมันช่วยเป็นตัว dynamic stabilize หัวครับ ให้อยู่ที่บริเวณ center of rotation มันช่วย balance ทั้งแนว vertical กับ horizontal นะครับ โดยมีทั้ง subscap กับ infra กับ teres ที่เป็นหน้าหลังคอย balance ให้หัวมันอยู่ตรงกลาง มีตัว supraspinatus เป็น head depressor คอยกดหัวอยู่ตรงกลาง ช่วยให้deltoid เนี่ยยกแขนทำฟังก์ชันได้อย่างดีนะครับ เราพูดถึงเรื่อง rotator cuff กันนะครับ rotator cuff เนี่ยจริงๆ แบ่งสเปกตรัมออกเนี่ยก็จะแบ่งกันทั้งกลุ่มคนที่เป็นอายุน้อยกับอายุมาก acute กับ chronic onset นะครับ หลักๆ เลยคนไข้เนี่ยก็จะมาด้วยอาการปวดไหล่นะครับ ปวดมากขึ้นเรื่อยๆ ร่วมกับมี weakness นะครับ โดยอาจจะร่วมกับคนไข้ที่มี active หรือ overhead activity นะครับ ในกลุ่มที่เป็น degenerative เนี่ยมันค่อนข้างจะ insidious onset นะครับ แต่กับการที่เป็นกลุ่ม traumatic นะครับก็จะเป็นค่อนข้างเร็ว ในบางรายอาจจะมีmimic กันอย่างเช่น calcific หรือ septic นะครับ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายของน้องๆอีกทีหนึ่ง นอกจากนั้นนะครับก็มีปัญหาเรื่อง night pain ได้นะครับ อาการปวดมักจะร้าวไปที่หัวไหล่ได้นะครับ บางรายอาจจะมาร่วมกับ frozen shoulder ได้เช่นกัน ในรายที่ขาดมากๆนะครับก็ต้องระวังบางทีขาดรูใหญ่นะครับ คนไข้ยกแขนไม่ขึ้น หรือจะให้คำนิยามว่า pseudo paralysis อันนี้ก็ต้องอยู่กับการซักประวัติตรวจร่างกายอีกทีหนึ่ง นอกจากนั้นเนี่ยน้องต้องพยายามแยกสาเหตุอื่น ๆ ที่จะเจอได้ในผู้ป่วยที่มาด้วยอาการปวดไหล่หรืออ่อนแรงที่ข้อไหล่นะครับ การตรวจร่างกายนะครับ basic พื้นฐานของ ortho เราเลยนะครับ ดูคลำขยับวัด Special Test Neurovascular นะครับ การตรวจข้อไหล่ที่ดีนะครับ ควรต้องตรวจเทียบกับข้างตรงข้ามนะครับ ดูว่ามีลักษณะของ muscle atrophy ไหมมีบวมไหมมีecchymosis บริเวณตรงนั้นหรือเปล่านะครับคลำจุดกดเจ็บเนี่ยน้องต้องแม่นต้องแม่น anatomical landmark นะครับ แล้วก็มีการขยับทั้ง active passive นะครับ ส่วน special test ในการตรวจข้อไหล่เราก็จะแบ่งหลักๆ เป็นการตรวจ strength กับการตรวจ lag การตรวจ strength คือการตรวจมอเตอร์หรือแรงของกล้ามเนื้อมัดนั้นๆส่วนการตรวจ lag คือการตรวจในการให้ผู้ตรวจเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยประคองแขนอยู่ในท่า action ของ muscle นั้นๆให้ได้นะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะมีเวิร์กช็อปการตรวจร่างกายให้น้องๆได้ไปลอง hands-on จริงๆนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ rotator cuff มี 4 มัด มัดหน้ามีมัดเดียวคือ subscapularis muscle นะครับ ชื่อท่าตรวจแปลกๆ มันจะเยอะหน่อย เพราะฉะนั้นสมมติถ้าน้องเจอในข้อสอบนะครับ เจอท่าแปลกๆในไหล่เนี่ยคิดไม่ออกน้องนึกถึง subscap นะครับ อันนี้พี่พูดเล่นๆนะฮะ ส่วน supra infra teres นะครับชื่อท่าตรวจมีไม่ค่อยเยอะมากนะครับ แต่ทั้งหมด special test ก็จะมีแบ่งเป็น power กับ lag นะฮะ Jobe test นะครับก็เป็นการตรวจ power ของ supra spinatus นะครับ ก็ให้ผู้ป่วยนะครับกางแขนขึ้นบริเวณ abduction 90 องศา scapular plane นะครับ แล้วก็ forward elevation internal rotation นะครับ แล้วผู้ตรวจก็ต้านแรงดูนะครับ positive ก็คือ pain หรือ weak นะฮะ drop arm เนี่ยเป็นการตรวจ lag ของ supra นะครับ หรือว่า massive ครับนะครับ โดยให้ผู้ตรวจยกแขนขึ้นช้าๆ แล้วก็ประคองแขน แล้วหลังจากนั้นให้คนไข้พยายามเกร็งแขนตัวเองลงมานะฮะ ถ้าคนไข้เนี่ยร่วงนะครับบริเวณที่ประมาณมุมที่ 90 องศา โดยที่ต้องปวดต้องเจ็บนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่า painful drop arm แสดงว่าคนไข้เนี่ยมีการฉีกขาดของเอ็นข้อไหล่ขนาดใหญ่ แต่ต้องระวังนะครับ ถ้าคนไข้ที่เป็น painless drop arm คือร่วงโดยที่เขาไม่ได้เจ็บเลยเนี่ยต้องระวังว่าคนไข้อาจจะเป็นโรคจากสาเหตุอื่นๆ เช่นพวก nerve เช่น CSR หรือว่า brachial plexus injury นะครับ การตรวจ infraspinatus กับ teres minor เนี่ยหลักๆ ก็คือการตรวจในการต้านแรง external rotation ในมุมต่างๆ ที่ arm at side หรือว่าที่ arm abduction นะครับ อันนี้พี่จะขอไปเร็วๆแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันเอานะฮะ teres minor น้องต้องรู้จัก Hornblower นะครับ Hornblower คือพยายามให้คนไข้เนี่ย external rotation นะครับ สมมุติว่าคนไข้ทำได้ อันนี้คือปกติ ถ้าคนไข้ external rotation ไม่ได้ คนไข้ใช้deltoid กางแขนแทน ข้างซ้ายของพี่นี่คือข้างที่ผิดปกติ ข้างขวานี่คือข้างที่ปกตินะครับ น้องลองดูคิดตามกันนะครับ Subscapularis muscle นะครับก็มีท่าตรวจอยู่ต่างๆ มากมายนะครับ การตรวจนะครับ belly press นะครับ bear hug นะครับ ก็เป็นการตรวจ strength นะครับ การตรวจ lag ก็คือกลุ่มlift off sign นะครับ หรือว่า belly press นะครับ หรือว่า subscap swing back or lag test นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยน้องอย่าลืมตรวจ associated pathology อื่นๆนะครับ เช่น long head bicep long head bicep tendinitis เนี่ยมันจะเจอร่วมกับ subscap ได้ มันอยู่ใกล้ๆกันระหว่าง lesser tuberosity กับ bicipital groove นะครับ ตรวจร่างกาย bicep เนี่ยก็คือการกดเจ็บที่บริเวณ bicipital groove นะครับ การตรวจก็คือให้คนไข้เนี่ย arm at side internal rotation สัก 10 องศา แล้วลองคลำดูนะครับ ตรงบริเวณข้างๆ coracoid process ข้างๆ lesser tuberosity น้องจะได้เส้นเอ็นเส้นหนึ่งวิ่งอยู่บริเวณ long head bicipital groove นะครับ ตรงนั้นก็คือ landmark ในการตรวจนะครับ นอกจากการกดเจ็บแล้วก็คือมี speed test นะครับ คือการ forward flexion แล้วต้านแรงนะครับ แล้วก็การตรวจ Yergason test ก็คือการต้านไม่ให้ผู้ป่วยทำ supination ที่ arm at side นะครับ คนไข้ก็จะเจ็บที่บริเวณหัวไหล่ตรงบริเวณ bicipital groove เช่นกัน อันนี้ก็เป็น test ต่างๆใน Campbell นะครับ Imaging นะครับ เมื่อเราสงสัยคนไข้ที่เป็น rotator cuff นะครับซักประวัติและตรวจร่างกายแล้วเนี่ย Imaging ปัจจุบันก็มี X-ray Ultrasound แล้วก็ MRI ที่นิยมใช้กันนะครับ X-ray เนี่ยก็นิยมใช้อันนี้ก็เจอในข้อสอบเหมือนกันไม่รู้พูดได้หรือเปล่าเจอในข้อสอบคือเขาก็จะถามนะว่า X-ray ที่นิยมส่งกันจะมีอะไรบ้างเนาะก็standard ที่นิยมกันปัจจุบันก็มี 2AP view Gaucher view lateral axillary view แล้วก็ supraspinatus outlet view นะครับตัว 2 Gaucher view เนี่ยข้อดีคือมันก็จะประเมินในเรื่องของ head acromion distance ได้นะครับ โดยปกติเนี่ยมันจะกว้างประมาณ 10-13มิลลิเมตรเลย ในรายที่มันแคบมากๆเนี่ยก็ต้องสงสัยว่ามันมี rotator cuff ขาดหรือเปล่า ไม่มีอะไรไปกดหัว หัวมันลอยขึ้นมา distance มันเลยแคบลง หรือในรายที่เป็นมานานๆนะครับ มีรอย rotator cuff ขาดแล้วหัวของ humeral head เนี่ยไปครูดกับ acromion นะฮะ เกิด sclerose ขึ้น เรียกว่า Susil sign นะครับ ก็คือเป็นคำว่าคิ้วนะครับ มีรอย sclerose อยู่บริเวณตรงกระดูก acromion นะฮะ ก็บ่งบอกว่าคนไข้อาจจะมี chronic pathology ของ rotator cuff บางอย่างนะฮะ หรือในรายที่เป็นเยอะๆนะครับ rotator cuff ขาดจนเกิด OA change ของ shoulder นะครับเขาเรียกว่า cuff tear arthropathy เนี่ย ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง อันนี้จะไม่ได้พูดในวันนี้นะครับ Lateral axillary view เนี่ยก็จะสามารถมองในส่วนของ os acromion ได้นะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิด impingement syndrome นะครับเดี๋ยวจะพูดต่อไปนะครับ ส่วน supraspinatus outlet view เนี่ยก็จะพอบอก pathology ของ acromion ได้นะครับ โดยเฉพาะ hook acromion spur เนี่ยก็เป็นสาเหตุหนึ่งทำให้คนไข้เกิด impingement syndrome ได้นะครับ อัลตราซาวข้อดีก็คือทำได้รวดเร็วเลยครับ แล้วก็ไม่ invasive แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะแต่ข้อเสียคือเป็น operator dependent อาจจะใช้ช่วยในการวินิจฉัยโดยเฉพาะกลุ่ม full thickness หรือช่วยในการทำหัตถการต่างๆ เช่นการฉีดยานะครับ MRI ปัจจุบันก็ยังเป็น gold standard ครับ ที่ค่อนข้างให้ความแม่นยำสูง MRI เราต้องดู 3 cut ด้วยกัน 3 planes ด้วยกันนะครับ ทั้ง coronal axial sagittal นะครับ ตัว MRI เราเนี่ยก็จะบอกคุณสมบัติของ เอ็นได้ว่าขาดแบบ full thickness partial thickness complete หรือ incomplete นะครับ เดี๋ยวนิยามจะพูดให้ฟังทีหนึ่งนะครับ แล้วก็พูดถึงในเรื่องของ associated อื่นๆ ด้วยเช่น bicep injury นะครับ ใน MRI ที่น้องต้องรู้นะครับ ก็คือน้องต้องรู้จัก Goutallier classification เนาะ Goutallier classification เนี่ยเดิมจริงๆเนี่ยเขามาจาก CT base ครับ เป็น CT scan แล้วเขามา relate กับ MRI นะครับ ปัจจุบันเราใช้เป็น MRI เป็นหลักนะครับ เราจะดูที่ sagittal view นะครับ ดูที่ cut ที่เป็น supraspinous fossa หรือตัว Y ตัวแรกครับ เราก็ดูคุณภาพของ muscle ต่างๆ เทียบกันกับ fat นะฮะ แบ่งเป็น 5 เกรดด้วยกัน0ถึง4น้องจำว่า 3 คือ muscle เท่ากับ fat 3ถึง4 poor outcome ก็คือโอกาสที่ repair ได้อาจจะไม่ค่อยดี หรือว่าฟังก์ชันกลับมาอาจจะไม่ค่อยดี แต่ถ้าน้อยกว่า 3 เนี่ย prognosis อาจจะดีอยู่ Patey classification นะครับเขาก็จะดูในเรื่องของการที่มันมีการขาดแล้ว stump เนี่ยมัน retract ไปไกลแค่ไหนก็แบ่งเป็น3 stage เหมือนกัน ถ้า retract ไปไม่ไกลมากอยู่ใกล้ๆ insertion ก็ 1 ถ้า retract ไปแถวแถว humeral head ก็เป็น 2 ถ้าไปแถวแถว glenoid ก็จะเป็น 3 อันนี้ก็จะบ่งบอกถึงความสามารถในการเย็บซ่อมกลับมาหรือ prognosis ที่หลังจาก repair ไปแล้วจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ3ก็จะไม่ค่อยดีครับ สาเหตุของ rotator cuff ที่ขาดก็แบ่งเป็น traumatic กับ degen นะครับที่เคยพูดไปนะครับ ก็ classification การแบ่ง rotator cuff นะครับ ก็ถ้าเป็น partial เนี่ยเราใช้ Ellman classification จะแบ่งเป็น articular side กับ bursal side แล้วก็ intratendinous นะครับ articular side เนี่ยจะสัมพันธ์กับ internal impingement นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น overhead athlete นะครับ หรือว่ามีการอุบัติเหตุนะฮะ แต่กลุ่ม bursal side จะเป็นการขาดฝั่ง subacromial ข้างบนนะครับ แล้วสัมพันธ์กับ subacromial disease กลุ่ม impingement หรือกลุ่ม degenerative ที่มีการ wear and tear ของ rotator cuff นะครับ ส่วนกลุ่ม full thickness เนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 แบบด้วยการแบ่งตาม tear size แบ่งตาม tear shape น้อยกว่า 1 เซนเป็น small medium คือ 1-3 large คือ 3-5 มากกว่าเท่ากับ 5 คือ massive tear shape เราแบ่งเป็น crescent shape นะครับ reverse L shape นะครับ L shape นะครับ trapezoidal แล้วก็ full thickness massive cuff tear นะครับ massive rotator cuff tear จริงๆ คนให้นิยามค่อนข้างเยอะมากเลยครับ เดิมทีเราให้5เซนต่อมาบอกว่า 2 ถึงมากกว่าเท่ากับ2 tendon หลังจาก debride ต่อมาก็บอกว่า complete detach มากกว่าเท่ากับ2 tendon หรือว่าปัจจุบัน 2020 ก็มีพูดในเรื่องของว่า humeral head exposure ในการ scope เข้าไปมากกว่า 67%ก็เป็น massive rotator cuff tear เหมือนกัน แต่ massive rotator cuff tear ไม่เท่ากับ irreparable cuff tear นะครับ เราต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่าอะไรที่มัน repair ได้อะไรที่ไม่ repair ไม่ได้นะครับ อยากให้น้องรู้ว่านี่เหมือนกันครับ อันนี้ก็เคยออกเหมือนกัน Natural History ของ asymptomatic rotator cuff นะครับ อันนี้เป็น paper ที่เขารวบรวมrotator cuff จากการอัลตราซาวแล้วก็ follow up ไปครับ ของอีกข้างหนึ่งดูว่าเออ คนไข้เนี่ยที่ไม่มีอาการ symptomatic rotator cuff นะครับ โอกาสที่ เอ็นมันจะเปลี่ยนจาก asymptomatic เป็น symptomatic เนี่ย36%และใน 2.8 ปีเนี่ยเกินครึ่งเลยฮะ รอย tear เนี่ยมีโอกาสเพิ่มขึ้นนะฮะโดยที่ full thickness เนี่ยมีแนวโน้มที่จะขาดมากกว่า partial thickness อันนี้ตรงไปตรงมานะครับ ส่วนกลุ่มที่ symptomatic มีอาการแล้วนะฮะเกินครึ่งเลยครับ ภายใน 3 ปีเนี่ยมีโอกาส ขาดมากขึ้นนะฮะแล้วก็โดยที่ full thickness เนี่ยก็จะ progress ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็น prognosis จากอย่างหนึ่งที่เราจะสามารถไว้คุยกับคนไข้ได้นะครับ แล้วก็วางแผนการรักษาคนไข้ได้นะฮะ impingement syndrome แบ่งเป็น4 type primary secondary subcoracoid internal นะครับ primary เนี่ยก็คือเจอได้บ่อยๆแหละครับ ก็เป็น classic impingement ที่เราเจอกันในเวชปฏิบัติทั่วไป extrinsic type เนี่ยคือกลุ่มที่มี subacromial spur มี osteophyte หรือมี os acromion นะครับ แล้วก็กลุ่ม intrinsic type เนี่ยคือเกิดจากที่ว่า rotator cuff มันหนาตัวขึ้นมี bursal thickening ขึ้นมานะครับ เกิด impingement นะครับ เราจะดูตรงนี้ก็จากดูจากเอ็กซเรย์ดู acromion spur นะ ดูจาก intraop ดูจากการส่องกล้องเข้าไปเห็น CA ligament ที่อยู่ตรง coracoacromial arch มี fraying มีการรอยถลอก มีรอยถูที่มันเกิดจาก impingement ข้างในนะฮะ อันนี้ก็เป็น hook type acromion spur นะฮะ secondary impingement นะครับก็คือเกิดจากสาเหตุอื่นๆ อาจจะเกิดจากที่ muscle นั้นมัน weakness นะครับมี degenerative หรือ loss of force couple ทำให้หัวมันชนหลังคาบ่อยๆบ่อยๆ เรื่อยๆ เกิดเป็น impingement เกิดขึ้น Subcoracoid impingement นะครับก็จะเป็นกลุ่มที่เจอที่ coracoid เนี่ยมัน prominent ขึ้น อาจจะเจอตามหลังการผ่าตัดกระดูกบางอย่างนะครับ คนไข้จะมีกดเจ็บ coracoid ตรวจ Gerber test positive นะครับ CT เนี่ยเขาว่ากันว่า coracoid tip to humeral เนี่ยถ้าน้อยกว่า 6.8 มิลเนี่ยให้สงสัยว่ากลุ่มนี้คนไข้เป็น subcoracoid impingement อีกอย่างนึงต้องน้องรู้คือ internal impingement ครับ internal impingement เนี่ยเจอได้ในกลุ่มที่เป็นนักกีฬาเขวี้ยง นักกีฬาเขวี้ยงทั้งหลายนะครับ ก็คือที่มีการ abduct rotate เยอะๆนะครับ กลุ่มเนี้ยเวลาเขาทำเนี่ยเขาปัญหาเขาก็จะมี tightness ของการinternal rotate นะครับ เวลาเขาทำเขวี้ยงเนี่ยเราก็จะเห็นว่าบริเวณตรง GT นะครับ มันจะไปขบกันกับ เอ็นของ tendon นะครับทำให้เกิดเป็น partial articular side tear ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการตรวจร่างกายของ impingement syndrome นะครับ เดี๋ยวน่าจะตอนบ่ายทีหนึ่งหลักการการรักษาคร่าวๆนะครับ เริ่มเลยก็คือ conservative ก่อนทุกรายครับ conservative ก็พอช่วยได้ระดับหนึ่งฮะ ก็ต้องคุยเรื่องข้อดีข้อเสียแนวทางการรักษาแล้ว prognosis ที่พี่พูดไปตะกี้ให้กับคนไข้นะครับ เราเริ่มจาก goal คนไข้ก่อนว่าคนไข้มาด้วย goal เรื่องไหนเรื่องปวดหรือเรื่อง weak นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าคนไข้มาด้วยเรื่อง pain เนี่ยเราสามารถให้การรักษาลด pain คนไข้ก่อนได้ ถ้าเขาลด pain ได้มีรอยขาดไม่ใหญ่ force couple หน้าหลังเขาดีเขาก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติ แต่ถ้าเกิด force couple ก็ไม่ดีรอยขาดดูใหญ่มากดูแนวโน้มแล้ว prognosis ไม่ดีก็ต้องคุยกับคนไข้อีกทีหนึ่ง การรักษาด้วยการที่ไม่ผ่าตัดเนี่ยอาจจะให้เป็นการกินยาครับหรือการฉีด steroid injection เข้าข้อ อันนี้ก็เป็นมาตรฐานการรักษาทางโลกไม่ได้เป็น malpractice ใดๆนะครับหรือการปรับ activity modification นะครับการจำกัดการยกของหนักหรือยกแขนที่สูงนี่ก็ต้องระวังนะครับแล้วก็อีกอย่างที่สามารถทำได้คือการออกกำลังกายพวก periscapular muscle ให้ดี ออกกำลังกายหน้าและหลังของ cuff ให้ดี เพื่อที่ช่วยให้ force couple นั้นยังอยู่ได้นะครับ และสำคัญคือการป้องกันไม่ให้เกิดการบาดเจ็บซ้ำในกลุ่มที่เราจะผ่าเมื่อไหร่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่ม traumatic ที่เป็น acute rupture นะครับหรือว่ากลุ่มที่เป็น full thickness ที่รักษาสักระยะหนึ่งแล้วไม่ดีขึ้น เราก็ต้องคุยกับคนไข้เรื่องทั้งข้อดีข้อเสียของการผ่าตัดนะครับ contraindication ในการผ่าตัดก็จะเป็นมีการ infection รอบๆ glenohumeral joint หรือว่าถ้าเกิดเราจะต้องผ่าเข้าไปเย็บซ่อมเอ็นข้อไหล่ในคนไข้ที่เป็น OA ไปแล้วนะครับก็อาจจะต้องคุยกับคนไข้ว่ามันอาจจะไม่ได้ดีขึ้นมากนักนะครับหรือกลุ่มที่เป็น irreparable นะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับหรือว่ากลุ่มคนไข้ที่เป็น medical comorbid นะครับ การผ่าตัดเนี่ยจริงๆสเปกตรัมมีการรักษาหลายอย่างเลยครับตั้งแต่ debridement จนไปถึงการเย็บซ่อมเอ็นข้อไหล่นะครับก็ อันนี้ก็รูปที่น้องต้องเน้นๆนะครับแล้วก็สไลด์สุดท้ายก็เน้นเรื่องของ conservative ก่อนนะครับแล้วก็ รักษาตามรอยโรคอีกทีหนึ่งครับขอบคุณครับ